ผมไม่สบายใจ ผมไม่ไม่ต้องการเห็น คนที่มาทำกระทำกับเราอย่างนั้น นะ เพราะนั้น ดีแล้วที่ไปทำหน้าที่มาอดทน นะ ก็ ผมจะติดตามเรื่องสำนวนการสอบสวนต่อไป เพราะว่าหน้าที่ของผมคือ กำกับดูแลการทำงานของตำรวจด้วย เรื่องนี้ผมไม่ปล่อยแน่ ผมปล่อยแน่ แล้ว นอกจากสำนวนการสอบสวนแล้ว ท้องที่นะ เดี๋ยว ผมจะมาอีก ต้องไปคุยกันลึกๆ พวกนี้ อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ไม่ดี นะครับก็
ประมาณยี่สิบห่างกันก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสามนาทีครับ ก็จะมี ชายฉกรรจ์ประมาณภาพนี้ครับกว่าหกคนเข้ามาใช้รถยนต์หนึ่งรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับเข้ามาปั๊บก็ทำร้ายลูกน้องที่นั่งที่ที่อยู่บนโรงพักครับ ตำรวจ ตำรวจนั่งอยู่เก้าอี้เก้าอี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เลือกตั้งครับที่เลือกตั้งการเลือกตั้งมาถึงก็ คนเดียวครับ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 เข้ามาถึงก็เตะ ต่อยตีแล้วก็ใช้อาวุธก็คือเก้าอี้ครับทุบตี
เวลาช่วงเวลาห่างกัน
ห่างกันสามสิบนาทีครับ
อ๋อแสดงว่าเขาติดต่อ
ครับครับอยู่ระหว่างการวางแผน
ตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาจำนวนทั้งสิ้นสุรสิทธิ์สังขพงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรงหน้าเนี่ย ยกอกอึ๊บ เอามือลง ตามระเบียบพัก
ผู้ติดตามภรรยา ก็ ไล่ตามลำดับเข้าไป จนกระทั่งถึง สจ.กอล์ฟเนี่ยเขาก็รับ